สองเรื่องนะคะที่คุณจะต้องรู้ก่อนทำออนไลน์ จะได้ไม่หลงทาง ข้อแรกนะคะ หลายๆคนเนี่ยกลัวการเปิดเพจ เพราะคิดว่าเปิดเพจต้องเสียเงิน การเปิดเพจนั้นไม่เสียเงินนะคะ ตรงนี้ทุกคนสามารถสบายใจได้เลยนะ หรือว่าฟังเพื่อนๆมาหลายๆคนเนี่ยเลยทำให้เกิดความกลัวนะคะ ไม่กล้าที่จะเปิดเพจ ไม่กล้าที่จะทำธุรกิจบน Facebook นะคะ ครูฮันนี่ยืนยันให้เลยนะ จากประสบการณ์ของตัวเอง ที่ทำเพจมา 4 ปีแล้วเนี่ยว่าการเปิดเพจไม่เสียเงิน คุณจะเสียเงินก็ต่อเมื่อคุณไปกดซื้อโฆษณานะคะ ดังนั้นสบายใจได้เปิดเพจได้เลยวันนี้ค่ะ แล้วหลังจากที่คุณเปิดเพจไปแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปก็คือ คุณจะต้อง มีตัวตนบนออนไลน์ หรือว่าสร้าง personal branding นะคะ มีนักเรียนของครูฮันนี่คนหนึ่งนะเขาแต่ทำออนไลน์มานานแล้วล่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะคะ เขาเข้าใจว่าการทำออนไลน์เนี่ยแค่เปิดเพจขึ้นมา แล้วก็ขายของขายของขายของนะคะ จนได้มาเจอกันเขาก็เลยรู้เรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวลองไปฟังเขาพูดดูนะคะว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ สบายดี เจี๊ยบเองมีชื่อว่าสุดารัตน์ ลิมมณี คือตอนนี้แม่นเจี๊ยบกำลังเฮ็ดเพจครูเจี๊ยบสร้างตัวเองในแบบที่เจ้าอยากเป็นอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้เนาะแม่นเจี๊ยบอยากเริ่มเฮ็ดธุรกิจออนไลน์ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเราควรจะเริ่มแบบใด เริ่มในจุดใด คือแบบความรู้เจี๊ยบในการเฮ็ดธุรกิจออนไลน์นะถือว่าเป็นศูนย์เลย แต่ว่าเมื่อได้มารู้จักคอร์สเงินล้านออนไลน์เนาะ เจี๊ยบก็รู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาขึ้น แบบจากที่เจี๊ยบคนเก่ามาฮอดมาเป็นเจี๊ยบในตอนนี้นะ ก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองที่แบบตัวเองมาได้ถึงขั้นนี้ แล้วสิ่งที่เจี๊ยบประทับใจในคอร์สเงินล้านออนไลน์เนาะก็แม่นการสร้าง personal branding คือเจี๊ยบบ่ฮู้มาก่อนเลยว่าการที่เราจะเฮ็ดธุรกิจออนไลน์เราต้องแบบสร้าง personal branding หรือว่าแบบให้คนมารู้จักเรานำหวา คือแบบทำอิฐเจี๊ยบคิดว่าแบบเราเอาตัวมาอยู่ออนไลน์คือมาขายเครื่องมาอิหยังซื่อๆแล้วก็แล้ว แต่ว่าเราจำเป็นต้องแบบมาสร้าง personal branding นำหวา ซึ่งเป็นอีกอันหนึ่งนะที่เจี๊ยบรู้สึกแบบจะประทับใจหลาย แล้วก็เฮ็ดให้เจี๊ยบนะได้มาเป็นเจี๊ยบในมื้อนี้แบบเจี๊ยบรู้สึกแบบดีใจโคตรๆเลย และก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้น และก็ภูมิใจกับตัวเองแบบตอนนี้สุดๆ และตอนนี้เนาะแม่นเจี๊ยบกำลังเฮ็ดเพจครูเจี๊ยบสร้างตัวเองในแบบที่เจ้าอยากเป็นอยู่ ถ้าไผอยาก เรียนรู้เกี่ยวกับการหาตัวเองหรือว่าการเฮ็ดในสิ่งที่มักแล้วสร้างเงินกับมัน ก็สามารถไป follow ไปติดตามเพจของครูเจี๊ยบ สร้างตัวเองในแบบที่ตัวเองอยากเป็นได้เด้อ สำหรับมื้อนี้สบายดี
ถ้าหากว่าคุณอยากจะเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาทำธุรกิจในออนไลน์นะคะ แล้วก็ไม่อยากหลงทาง คืออยากรู้วิธีที่ถูกต้องเลยอะว่าเข้ามาอยู่ในออนไลน์แล้วจะต้องทำยังไง ต้องเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็สามารถสมัครเรียนนะในคอร์สเงินล้านออนไลน์ได้นะคะ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่เหมาะสำหรับคนที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในออนไลน์ หรือว่าอยู่ในออนไลน์แล้วแต่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ถ้าหากว่าคุณสนใจคอร์สนี้นะก็ inbox นะคะมาที่เพจของครูฮันนี่ แจ้งทีมงานว่าขอรับราคาพิเศษนะ บอกว่าดูมาจากคลิปนี้นะคะ จากราคาปกติเนี่ย 12,900 บาทนะคะ ถ้าหากว่าใครดูคลิปนี้นะครูฮันนี่ให้ราคาพิเศษที่ 7,200 บาทนะคะ แล้วไปเจอกันในคอร์สค่ะ